เป็นที่เศร้าสะเทือนใจสำหรับใครหลายคนที่ได้ชมวิดีโอชุดนี้ อุบัติเหตุที่กำลังพรากแม่และลูกกับลมหายใจสุดท้ายของผู้เป็นแม่ เพื่ออยู่ดูลูกจนลูกปลอดภัยก่อนจะสิ้นลม
วันนั้นอ่ะประมาณสักสี่โมงจะห้าโมงเนี่ยหลวงพี่กำลัง จะลงไปส่งน้ำพอดีพอดีได้ยินเสียง คิดว่าต้องรถชนกันแน่นอนหลวงพี่ก็เลยรีบขึ้นมาขึ้นมาดูอย่างแรกที่เห็นก็ สภาพเละเละเลยแหละ รถสามคันหลวงพี่ก็เดินเข้าไปดูคันที่มีกระบะ ที่ ส่งของอ่ะกระบะคันขาวอ่ะ ที่มีทรงเลงอ่ะ พอเดินเข้าไปดูก็เห็นสภาพ หลวงพี่ก็โอ้คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วหลวงพี่ก็เดินไปดู คันกลางกระบะที่มีเด็ก แต่นี่ก็ไปดูคันที่สามรถเก๋งแต่ว่ารถเก๋งนั้นจะไม่มีใครบาดเจ็บจะมีเฉพาะผู้ชายได้บาดเจ็บก็นิดนึงแขนช้ำที่หลวงพี่เห็นนะ ตอนนี้หลวงพี่ก็จะเดินออกมาก็เห็นได้ยินเสียงเด็กร้อง ตอนนั้นหลวงพี่ก็คิดอะไรไม่ออกก็ต้องรีบว่าต้องเอาต้องไปดูเหล็ก หลวงพี่ก็ไปดูประตูมันก็เปิดไม่ได้ตอนนั้น หลวงพี่ก็ให้โยมเอาแสลงอะ ให้หาแสลงกับขอนไปให้ก็ได้แสลงหลวงพี่ก็ไปทุบกระจกฝั่งคนนั่งออก พอเปิดออกมาก็ยังไม่เห็นเด็กนะตอนนั้น เพราะของมันทับเด็กเด็กอะ หัว หัวน่ะอยู่ตรง ข้างล่างพักเท้าคน ใช่ใช่คนนั่งข้าง ก็รื้อของออกก็เห็นเด็กเด็กมันร้อง หลวงพี่ก็รีบเอาเด็กออกมา แต่ว่าตอนนั้นน่ะแม่แม่เด็กยังยังไม่เสียนะผู้หญิงอ่ะ หลวงพี่ก็บอกว่าเอาเด็กออกมาแล้วนะก็ได้พยักหน้ากับได้ยินเสียงอืมเฉยๆแค่นั้นแหละ พี่ก็รีบเอาเด็กออกมา ส่งให้โยม ที่อยู่วัด รีบพาส่งโรงพยาบาล
หลังจากที่ได้ช่วยเหลือเด็กวัยสิบเดือนออกมาจากรถที่เกิดเหตุ จึงพบว่าเด็กมีอาการบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง มีบาดแผลลึกตามตัวเต็มไปด้วยเศษกระจก จึงรีบนำตัวหนูน้อยส่งโรงพยาบาล ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสามราย ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือ ซึ่งก็เป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากมีรถยนต์ที่ประสบเหตุถึงสามคัน เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตสองรายในที่เกิดเหตุครับ
อ่าณเวลานั้น คันที่ขับมาจะเป็นรถคอกอะค่ะอันนั้นเสียชีวิตคาที่ค่ะส่วนอีกคันหนึ่งที่เป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาวคันนั้นก็คือตอนนั้นก็มีการแบบหายใจรวยรินยังไม่ได้เสียชีวิตคาที่มีการแบบว่าส่งมอบหรือว่าตอนนั้นที่เขาเข้าไปช่วยเด็กอ่าก็ยังตอบโต้ได้อยู่อ่าว่าตอนนั้นจะเข้าไปช่วยเด็กนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สักพักก็ประมาณเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีได้ก็ถึงสิ้นใจ นะคะอ่าสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็คิดว่า อ่าตัวกระบะ กระบะกับเก๋งที่อยู่ฝั่งเลนที่มีสองเลนนะคะกะว่าจะแซง แซงไม่พ้นเนาะช่วงนั้นก็คือก็คือเร่งเครื่องแซงเหมือนกันแล้วอีกคันที่มาจาก อ่าอีกทางหนึ่งอะค่ะที่เป็นรถคอกก็สวนมาเหมือนกันจังหวะที่ จะเกิดอุบัติเหตุก็คือจังหวะที่ประจันหน้ากันแล้วค่ะก็คือหักหลบไม่ได้แล้วอือฮึหักหลบไม่ได้แล้ว ก็คือก็คือประจันหน้ากันเลย ใช่ค่ะคันที่มีเด็กเป็นรถกระบะอะค่ะอ่าอันนั้นเป็นเขาจะไปไม่ใช่คนพื้นที่ค่ะเป็นคนต่างจังหวัดก็คือเขาก็คิดว่าคงจะแซงพ้น อือฮึแต่ว่าคันที่มาก็ก็ก็กระพริบไฟอยู่นะว่าห้ามแซงอะไรเงี้ยค่ะ อืมแต่วินาทีนั้นก็คือมันมันลงแล้วอะค่ะลงเนินแล้วประจันหน้ากันแล้วค่ะก็คือหลบไม่ได้แล้วอะค่ะ
เพียงเสี้ยวนาทีของความประมาทในการใช้รถใช้ถนนนำมาซึ่งความสูญเสียที่ยากจะทำใจ
อย่าพึ่งค่ะ โอ้ยใจใจเย็นใจเย็นนะคะ โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อย
ล่าสุดหนูน้อยวัยสิบเดือนที่รอดชีวิตได้อยู่ในความดูแลของทางญาติแล้วและอาการขาทั้งสองข้างที่หักก็ต้องใส่เฝือกนอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง รายการเรื่องจริงผ่านจอหวังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้ผู้ขับขี่ทุกคนมีสติไม่ตั้งมั่นอยู่บนความประมาท เพราะเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็สามารถทำให้ทุกคนทุกชีวิตต้องบาดเจ็บต้องสูญเสียไปตลอดกาลได้นะครับ
ขับขี่รถ ให้ถูกต้อง หนึ่งเข็มขัดเขามีไว้เพื่ออะไร เราก็เลยต้อง ดูแลเรื่องกฎหมายนิดนึงค่ะความปลอดภัยความเร็วหรือบนท้องถนนต่างๆเพราะว่าทุกคนไม่อยากให้ ไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ สูญเสียชีวิตไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องสะเทือนจิตใจ
ชาวบ้านเนาะ ต้องใช้ความระมัดระวังอะ ในการใช้รถใช้ถนน เพราะว่าการสูญเสียนี่ถ้าสูญเสียขึ้นมาแต่ละครั้งนี่มันเสียหายหนัก ถ้าเป็นสิ่งของเรายังสามารถทดแทนได้แต่ว่านี้อันนี้มันเป็นชีวิตคนมันไม่สามารถทดแทนได้นะ
เงยหน้าเงยหน้า
นาทีชีวิต
พี่เออ
ฮีโร่กลางน้ำ เรื่องจริงผ่านจอ